โรงเรียนมัธยมตอนต้นปิโกะเนาะ ส่องเบิ่งดู เห็นเรือนหลายหลังทุกคนเนาะ ก็เลยมาส่องเบิ่งแหน่ หลายหลังเด้เรือนอยู่นี่ นี่ โอ้ โอมลูกอยู่เนาะ สบายดี สบายดีเด้ออ้ายเด้อ อ้าว แบกไม้ ส่องเบิ่งโรงเรียนหน่อยหนึ่ง นี่แม่นหยัง เล้าข้าวบ่ทุกคนหรือว่าแม่นหยัง งงเนาะ โอ้ ของแท้ เล้าข้าวเสาระเบิด โอ้ โอ้ โหดร้าย โอ้ มีแบบนี้เฉยทุกคน ถ่ายรูปไปก่อน แปลกเนาะ เสาระเบิดเก่ามาเฮ็ดเล้าข้าว เล้าข้าวหรือว่าอิหยังเพิ่นบุนี่ โรงเรียนปิโกะ โรงเรียนปิโกะทุกคน เดี๋ยวถามเพิ่นก่อนเนาะว่าแม่นหยัง กำลังย่างมาละ แปลกตาดี สวัสดีอ้าย อันนี้แม่นหยังนะอ้าย อันนี้แม่นหยัง นี่นะ แม่นหยังเกาะ
ยัง
อันนี้แม่นหยัง
นี่บ่
โดย
เขาใส่เข้า
เล้าข้าวหวะ
เออ
อ๋อ
ใส่เข้านาเด้
โดยโดยโดยขอบใจ คิดว่าอั่น <laughs> คิดว่าแม่นอั่นแนวอื่นซั้นดอก คิดว่าไว้งูตอนนั้นไว้เลี้ยงนั้นเลี้ยงนี้ซั้นดอก ข้าวเนาะอ้ายเนาะ อืม นี่ทุกคน แปลกแปลกแปลก เล้าข้าวลูกระเบิด อืม ที่โรงเรียนปิโกะเด้อทุกคนเด้อ โรงเรียนปิโกะ เมืองสะหม้วยแขวงสาละวันเนาะ พู้นลูกใดก็พอลูกนั้น พู้น ลูกบักใหญ่เดะเนาะ แขวงสาละวันนี่ก็ถูกระเบิดละบ่แม่นง่ายทุกคน ญ้อนกองทัพเนาะ ตะกี้เห็นเขาถิ้มระเบิดใส่หนหนทางโฮจิมินห์เทรลเนาะ สมัยต่อสู้พู้นแหละ อืม กองทัพอเมริกาเนาะกับไทยบ่ ทหารรับจ้างอิหยังจักอย่างเนาะ อ่า ขึ้นอยู่สนามบินอุบลนะทุกคน สนามบินนครพนมบ่ อู่ตะเภา น้ำพอง โคราชต่างๆเนาะ สนามบินต่างๆ ขนระเบิดมาถิ้มอยู่เขตนี้ ทำลายเส้นทางโฮจิมินห์เทรลทุกคน อืม เอาเดินทางต่อกันก่อนทุกคน สวยงาม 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 เล้าข้าวลูกระเบิด แปลกตาดีเนาะ แปลกตาดี แปลกตาดี สิ่งเศษเหลือจากสงคราม ฮะ เดินทางต่อ บ้านตุงโกทุกคน ตุงโกละลาวเนาะ พาเบิ่งบ้านตุงโก เห็นน้องสาวเพิ่นฟัดข้าวหวีข้าวอยู่นี่เนาะ โอ้ มาถ่ายวิดีโอหน่อยหนึ่ง บายดี ให้ถ่ายวิดีโอได้เด้อ ຖ່າຍລົງ YouTube หน่อยนึง อืมทุกคนเนาะ กายมาเห็นเพิ่น ช่วยข้าวอยู่เนาะ ฟัดข้าวอยู่ มาทุกคนกายมา เห็นเพิ่นช่วยข้าวมัดฟัดข้าวอยู่ บรรยากาศที่บ้าน บ้านหยังน้องสาว
ตุ้งโก
ตุงโกเด้อเนาะ เฮ็ดอีหยังนี่ วีวีข้าวข้าวข้าวอันบ่มีในว่ะ บ่เฮ็ดอีหยังนี่ บ่ถามถามมาซื่อเฮ็ดอีหยังเอาเอาข้าวเปลือกออกว่ะ
แม่น
เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอืมบ่ถามแล้วเอา อ่าเฮ็ดเลยเฮ็ดเลย นี่ก็กองเชียร์ทุกคนนี่นะ กองเชียร์ อืมเอาถ่ายผู้นี้ซะผู้นี้เขินผู้นั้นเขินพิลึกโพด ย้านกล้อง เนาะ ผู้สาวชื่อหยังนี่ บ้านปุงกงวะนี่เป็นนายบ้านวะ วะ ให้ถามดูบ้านปุงกงกับบ้านอัน กับบ้านปิโกะนี่ชนเผ่าเดียวกันบ่
แม่น
เผ่าหยังเผ่าปะโกะวะ
ได้เนาะ
น้องน้องชนเผ่าอิหยัง หึ
ปะโก
ปะโกะ ปะโกะ อืม โอ้ยเขินนะผู้สาวเขียนนี่เนาะ ขี้คุยขนาด เฮ้ยทุกคนสภาพเล่าเข้า น้องสาวเพิ่น ลูกกะติหั่นแม่นวะ ลูกวะ อ้าวลูกผู้ใดลูกผู้อันนี้วะเสื้อแดงนี่วะ ลูกคนนี้วะ
น้อง
น้องวะ
ลิซ่า
อืม ข้าวอีหยังก็เนี่ย
ข้าวนา
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวนา
อ้าวคันข้าวเจ้าเนี่ยเขาเขาเขาข้าวหยัง ข้าวให้วะ
บ่แม่น
ข้าวเจ้ามันข้าวหยังซั่น โอ้เนี่ย ผู้สาวงามเลยทุกคนเนาะ <laughs> โอ้ย นี่ตู้นี่ก็จะไปใส่บุญนี่ ย่างโปะๆอยู่นะตู้นี่ก็ได้ ไปใส่เอื้อย ไปใส่ไปใส่ ฮะ สัวบัก แปลว่าอย่างสัวบัก น้องสาวสัวบักแปลว่าอย่าง หาหน่อไม้อืมอืมอืม เอาวีไหม ไหมวีวีวี จวดจวดจวดนะมันคือเมื่อกี้นี่นะ ไว้ไว้ไว้ ซื้ออย่างก่อนนี่ ซื้อว่าจากไหน ซื้อเลิง นี่ได้ซื้ออย่าง เมียน เมียนเลิง อันนี้เอาไปใส่สัน ตัวนี้ อันนี้อันนี้เอาไปใส่
กิน
มันบ่มีทางในบ่มีเข้าอ่ะ อืม ใส่แกะไอ้เบิ่งดูมันมันบ่มีเข้าทางในหั่นน่ะ แกะเบิ่งดูอีล่ะเมืองอ่ามีหยัง เมืองวะ บ่มีบ่มีหยังแม่นบ่ อันนี้ละมีแม่นบ่นี่ ใส่แกะเบิ่งดูแกะให้เม็ดหนึงดู เออ โอเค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  ยิ้มงามเนาะเจ้าเนาะ ก็มีคนมาถ่าย YouTube อยู่ว่ะมีบ่ บ่ มีคนมาถ่ายคืออ้ายบ่ บ่มีว่ะ คนทวิตวะนี่ โอ้ เด้งัวเพิ่นน่ะเพิ่นปล่อยงัวเด้นี่ งัวงัวเจ้าวะนี่
เออ
บ่ งัวน้องสาววะ
บ่แม่น
งัวผู้ใดซั่น ยิ้มนะยิ้ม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 เออเด้ นี่เพิ่นไล่งัวทุกคน ไล่งัวไล่ควาย ไปดี ไปไสน้อไปไส เลี้ยงงัว งัวลายน้อ
ได้
<laughs> ລ້ຽງງົວທຸກຄົນ ອືມ ນີ້ກໍເສົາເນາະ ບາງເສົາກໍຍັງມີລະເບີດຢູ່ເນາະ ນີ້ ເປັນລູກລະເບີດ ຍັງມີຕົວໜັງສືດ້ວຍເນາະ ແຕ່ເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າຕົວໜັງສືຫຍັງ ໂອ້ ໄມ້ນີ້ສ່ຽງແທງຕາເວີຍ ສົມມຸດວ່າບໍ່ເບກມັນກິນນີ້ເນາະ ເລົ້າເຂົ້າເພິ່ນໄວ້ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ເລົ້າເຂົ້ານະ ເລົ້າເຂົ້າເລົ້ານ້ຳ ອັນນີ້ເຈດີເສົາດຽວນີ້ນະ ເສົາດຽວກໍໄດ້ເພິ່ນວ່າ ອ່າ ຂອງແທ້ ຂອງແທ້ທຸກຄົນ ຂອງແທ້ອີ່ຫຼີ ເອົາ ເດີນທາງຕໍ່ເຮົານະ ໄປ ດຽວເອົາກ້ວຍໃຫ້ນ້ອງສາວກິນກ່ອນ ເນື່ອງຈາກເຮົາຊື້ມາ ເຮົາຢາກຊື້ຊ່ອຍເພິ່ນຊື່ໆ ຕອນຖ່າຍຄລິບເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ ຊີມມາຈັກໜ່ວຍກ່ອນດູ ແຊບບໍ່ ຈັກກ້ວຍຫຍັງເພິ່ນບຸເນາະ ຊີມໜ່ວຍໜຶ່ງ ກ້ວຍທຸກຄົນ ກ້ວຍກ້ວຍ ແຊບຢູ່ທຸກຄົນ ຫອມດີ เอาเอากินนำກັນເດີ້ ກ້ວຍ ເອົາໄວ້ກິນຫຼິ້ນ ຂອບໃຈເດີ້ ໃຫ້ໄປກ່ອນ บ๊ายบาย ເດີນທາງຕໍ່ທຸກຄົນ ນີ້ກໍວີວັບໆຢູ່ເນາະ ສຸດຍອດເລີຍ ວີເຂົ້າວີນ້ຳ ເຂົາຮ້ອງວ່າຫຍັງວະ ຟັດເຂົ້າເດ້ເນາະ ນີ້ ຟັດເຂົ້າຟັດນ້ຳ ຫາປິດໜ້າມາດູ ເອີ ເດ ລືມແລ້ວຊື່ຫຍັງເກາະ ຊື່ເມຍໃຊ່ປະ ຊື່ຫຍັງເຈົ້ານ່ະ มน มนเนียนเมยสามคนเนาะ เอาจบข่าว เบิ่งตัวใน YouTube เด้อ <laughs> ไปก่อน บ๊ายบาย ห้วยกาไปทุกคนเนาะ บ่าวคำสิเปลี่ยนชื่อให้เนาะ ห้วยกะไปตัวบ่สุถามหลายแม่สิซะ <laughs> นี่รถแก่มันต้นทุกคน รถแก่เครื่อง โอ้มันง่ายเด้เขาแล่นนะเออ ระดับสี่ห้าสิบพุ่นใดเนาะแล่นนะอย่างต่ำ เอ้ เอา เรียกจั่งใดเอางัวควายอยู่หั่นเอาเฮ็ดเบิ่งดู ขี่ไวหลีกจั่งใด นี่ มันต้นเหี่ยงัวก็ซัดต่อเนาะ ย่ำต่อ ผลพลอยได้ เอาเดินทางต่อทุกคน โอ้ จุดนี้วิวงามทุกคน เซละมังเนาะเขียนนี่ วิวงาม ขี้เหงื่อบ่มีเนาะ วิวงามอีหลีจุดนี้ เป็นบ่อนท่องเที่ยวได้เรื่องเลยนี่ เซละมังเนี่ย น้ำใสเย็นดีนะทุกคน องค์นี้สิมาหาปลาบ่จักองค์นี้ พายแหเลาะอยู่นี่เนาะ ย้านแม่นอยู่เดะ เนี่ย น่าจะมาหาปลา สวยงามสวยงามเซละมัง ได้ฟีลธรรมชาติร้อยๆเลยทุกคน คักดีเนาะจุดนี้ ไปเดินทางต่อทุกคน บ้านประจูดอนทุกคนจุดนี้ บ่แม่นปัจจุบันเด้เนาะ ปัจจุดอน บ้านนี้เราเข้าตั้งข้างเรือนเนาะ ส่วนชนเผ่าปะโกะหั้น เพิ่นนั่นตั้งไว้นอกเรือน ถามว่าเป็นหยังเพิ่นว่าคาลำ ว่าจะคาลำจั่งใดบุเนาะ เวลา <laughs> เวลาสิกินข้าวก็ได้มาฟัดอยู่นอกพี้เนาะ ได้มาเตรียมอยู่นอกพี้ คันมีเรือนคนยามเพราะว่าใครเนาะ อันนี้ตั้งจุ้มกันไว้นอกเบิด คันถ้าเกิดเหตุต่างต่างก็สินั่นยุ่งยากทุกคน ถ้ามีไฟมีหยังมานะ คือสิเสียหายเบิด เนี่ย ปลาจุดอนเนาะมีสุขศาลาพร้อม Health Center เนาะ ຫ້ວຍ ຫ້ວຍຕະງັນ ເອີ เด้ เอ้า มีแต่บ่คนแปลกๆให้อ่าน เขตนี้ปลูกมันต้นอยู่ทุกคน แต่บ่หลายปานใดเนาะ บ่หลายคือสนามไช อันนั้นพิลึก ปลูกแท้ปลูกว่านั่นน่ะ เออ เขตนี้มักเลี้ยงแบ้กับเลี้ยงงัวทุกคน แบ้นี่มันแตกยาวๆ หลายโพดแบ้นะ บ้านสะแหนง บ้านสามัคคีปรองดองเมืองตะโอ้ยทุกคนตัวนี้ ถือว่าเข้าเขตเมืองตะโอ้ยแล้วเนาะ เราเข้านอกคือเก่าอันนี้น่ะ อืม ปะไว้นอกเรือนเนาะ ปะใกล้โรงเรียน ส่วนหลายก็เป็นไม้ทุกคน เรือนเขตนี้ เนื่องจากไม้หาง่ายเนาะ คันสิไปเอาซีมังมานี่ ปูนแหน่ ซีมังแหน่ เหล็กแหน่นี่แพงทุกคน ก็ได้อาศัยไม้ เอ่อ เป็นปัจจัยหลักในการก่อสร้าง เขตนอกส่วนหลายเป็นไม้เบิดแหละ บ่แม่นแต่เขตนอกดอก ประเทศลาวเนาะ ห้าสิบปีก่อนก็เป็นไม้คือกันเนาะ โครงสร้างในเวียงจันทน์หยังทั่วไปก็ได้ คันบ่แม่นเรือนคนมีอีหลีจึงมีปูนมีซีมัง แต่ปัจจุบันในเวียงจันทน์น่ะมันซีมังกับเหล็ก นอกเนื่องจากไม้มันหายากและแพง อยู่เขตนอกคันไม้หาง่าย นี่นะ มันก็มีข้อด้อยข้อดีต่างกันเนาะ ห้วยละมังกาด อืม ห้วยละมังกาดว่าซั้นเดะ อ่ะ ฮอดเขตเมืองตะโอ้ยทุกคน เดี๋ยวบ่าวคำค่อยถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งตื่มหน่อยหนึ่ง มาสำรวจเมืองตะโอ้ยนำกัน บ้านพ่อเซ็นว่าซั้นเดะ พ่อเซ็นแล้วแม่นแล้วเนาะ บ่ต้องฮอดแม่ พ่อเซ็นแล้วแม่นจบทุกคน อืม อ่ะ อีกบ่หนึ่งเราก็ฮอด อ่า ตะโอ้ยทุกคนเนาะ เดี๋ยวแวะกินข้าวกินน้ำก่อน ว่าเริ่มหิวข้าวอีกแล้วเนาะ ท้องแฮ่งว่าน้อยอยู่ ที่นี่บ้านพ่อเซ็น เมืองตะโอ้ย แขวงสาละวันทุกคนเนาะ เดินทางต่อไป มีบ้านคนคออ่อนทุกคนเนาะ เซปะกันเนาะ เซปะกันว่าซั่นเดะ เมาก่อนหั้นนะความหมายเนาะ เซปะกันนะ นะ ອັນນີ້ກໍໃຫຍ່ເດ້ ເຊບປະກັນນີ້ເນາະ ມີກ້ອນຫີນຫຼາຍທຸກຄົນ ຕົວນີ້ ໄດ້ເລື່ອງເລີຍ ບັນຍາກາດນະ ອອກແຄມຄືຊິຄັກທຸກຄົນ ເອີ ຄັກຄັກຄັກ ເຂດເຊບປະກັນນີ້ເນາະ ຕອນນີ້ຈະຮອດເມືອງຕະໂອ້ຍແລ້ວທຸກຄົນ ເມືອງຕະໂອ້ຍໃນປັດຈຸບັນນີ້ ແມ່ນຂອບເຂດນອກເມືອງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເຂົ້າອີກປະມານສອງຫຼັກຈະຮອດຕົວເມືອງ ມີປ້ຳນ້ຳມັນປີໂຕ້ lao. ດຽວຕັດພາບໄປທີ່ຕົວເມືອງນະຄອນທຸກຄົນເນາະ ທີ່ຍັງໄກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຮ້ານບັນເທີງຕະໂອ້ຍທຸກຄົນ <laughs> ຂາຍເຂົ້າປຸ້ນ ເຝີ ເຂົ້າປຽກ ກາເຟ ອາຫານທະເລ ແຕ່ວ່າປິດໄປແລ້ວເນາະ ເອີ ຕັ້ງຮ້ານຫຼູຫຼາຢູ່ເດ້ເນາະ ເອີ ຕົວຫຍັງມັນເຂົ້າບໍ່ນີ້ ຂໍນີ້ ຫຶ ຕົວເມືອງຕະໂອ້ຍ ແຂວງສາລະວັນ ດຽວໄປພໍ້ນ້ອງສາວເນາະ ນ້ອງສາວເພິ່ນວ່າມາແວ່ແດ່ຊັ້ນເດ້ ຊິໄປແວ່ເພິ່ນ ນ້ອງສາວຄົນງາມປະຈຳເມືອງຕະໂອ້ຍ ຢູ່ກາລາລົດ การา เรือนพักไกรทองจันทเสน ตะโอ้ยเป็นเมืองหนึ่งที่ตั้งอยู่ตามภูเพียงต่างๆทุกคน อาจสิว่าเพียงก็บ่เพียงคักเนาะ เป็นสันภูน้อยนะ คล้ายๆไชสมบูรณ์ ถ้าเอาตามความจริงนี่ไชสมบูรณ์นี่ก็เพียงกว่าซะ เพียงกว่าซะเด้เนาะ เป็นตามทุกคนเห็นนี่แหละเนาะ ภูมิทัศน์ภูมิศาสตร์ต่างๆนะ ก็เป็นประมาณนี้ ห้องการปกครองเมืองเนาะ เข้าไปในฮะ ໂອ້ ກາລາລົດນີ້ແມ່ນຫຼາຍອີ່ຫຼີ ສາມສີ່ກາລາ ກາລາໃຫຍ່ ເຮືອນພັກ ເອີ ສວນອາຫານນັດພົບຕະໂອ້ຍຊັ້ນເດ ອະນຸສາວະລີພະທາດຕະໂອ້ຍ ຮ້ານຕຽດແຫ່ ບ້ານລະແຊງ ຮ້ານຊີ້ນດາດສອງອ້າຍນ້ອງ ໂອ້ ມີຮ້ານຊີ້ນດາດພ້ອມທຸກຄົນ ຢູ່ນີ້ ໂອ້ <laughs> ພໍ່ນ້ອງສາວ ນ້ອງສາວຄົນງາມ ໂອ້ ສະບາຍດີ ໂອ້
ສະບາຍດີ
ໄດ້ຮ້ານກາເຟນະ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ມີ
ຮະ
ໄດ້ຮ້ານກາເຟນະ
ໂອ້ ອັນນີ້ຮ້ານอันนั้นຮ້ານເອື້ອຍ
ອ້າວ
กำลังเพิ่นกำลังให้มาขายมื้อนี้เพิ่นมาว่างก็เลยมาขายให้เพิ่น
ອ ືມ ນ້ອງສາວນາລີທຸກ ຄົນເນາະ
<laughs> เลย
ເນັດໄອ ດອລເມືອງຕະໂອ້ຍເດ້ນີ້ນະ ເຮົາມາແວ່ຫຼິ້ນນຳນ້ອງເພິ່ນໜ້ອຍໜຶ່ງ
อันนี้ เลยเลยมานั่งเลย
ອືມ
เขามานั่งในก่อนนะ
ອ້າວ ບໍ່ແມ່ນຮ້ານເຈົ້າຫວາ
บ่อันนี้แม่นให้เอื้อยเราขายเพราะว่าน้องอันค่าอันนั้นปลูกผักช่วงนี้ค่ะ
อ๋อ ຊະບໍ
ให้เอื้อยเราขายแม่
ຊວນ ອ້າຍປູກ ນຳໄດ້ໄໝ
แต่ว่ามื้อนี้เราค่า
ຊິ ຊິໄປປູກຊ່ອຍ
ยาก <laughs> ได้ได้ถ่ายคลิปบ่
<laughs> ຖ່າຍຄລິບ <laughs>
มานั่งก่อนอ่ะ
ເນາະທຸກຄົນ ດຽວ ເຮົານັ່ງຫຼິ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວຄ່ອຍ ເດີນທາງຕໍ່
นี่แหละฮะ เลย ฮะมันน้อยๆฮะ
ນະທຸກຄົນ ອືມ
ตอนแรกน้องก็เป็นคนขายนี่แหละแต่มัน.